มาครับ วันนี้เราก็จะมาบอกความสามารถของสัตว์เลี้ยงทั้งหมดในอีเวนต์ Beanstalk กันนะครับผม ตัวแรกก็คือวัวตัวเมียนะครับผม โอกาสออก 50% อยู่ในระดับ Common Passive Skill ก็คือต้นไม้ทุกต้นในระยะ 10 ต้น โตเร็วขึ้น 1.3 เท่า เมื่อขายสัตว์เลี้ยงตัวนี้มีโอกาสเล็กน้อยที่จะได้เมล็ดถั่วฝักยาวกลับมานะครับ ตัวต่อมาแจ็คคาโลประดับ Uncommon Passive Skill ก็คือทุกๆ 100 วินาทีมันจะกระทืบเท้า มีโอกาส 15% ที่จะได้รับการกลายพันธุ์อยู่บริเวณใกล้เคียง ซึ่งจะทำให้กลายเป็นกลายพันธุ์แบบแซนดี้นะครับผม และตัวต่อมาก็คือกล้าไม้ระดับ Legendary Passive Skill ก็คือต้นกล้าจะสลับการกลายพันธุ์บนผลไม้แบบสุ่ม 5 ผลทุกๆ 2 นาที ความสามารถของผู้ช่วยจะไม่มีกับผลไม้ที่กดหัวใจไว้นะครับผม ต่อมาคือโกเลมระดับ Mythic โอกาสออกก็คือ 6% Passive Skill ก็คือทุกๆ 5 นาที จะไปยังเครื่องกลายพันธุ์ ก็ทำให้มันลดเวลา แล้วก็จะทำให้มันได้ไวมากขึ้น ต่อมาก็คือห่านทองคำระดับ Divine โอกาสออกคือ 1% Passive Skill ก็คือทุกๆ 788 ถึง 300 วิ คือเขาจะวางไข่สีทอง แล้วจะมีสถานะ Fortune มาด้วยทันทีนะครับผม อันนี้ดี และตัวต่อมาก็คือสปริงแกลน Passive Skill ก็คือบางครั้งก็เผยแพร่รากออกมาไปยังต้นไม้ใกล้เคียงทั้งหมด เพื่อโอกาสในการกลายพันธุ์ผลไม้แบบ Bloom นะครับ จะเป็น Mutation ใหม่ สถานะ Bloom คูณ 10 ระหว่างอัปเดตอย่าลืมใส่ชุดนี้ด้วยนะครับ เขาจะมีของแจกเยอะแน่นอน อย่าลืมใส่กันนะครับผม ไม่งั้นพลาดแน่นอน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ